สวัสดีค่ะพบกับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้เก๋อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาเสรีไทยนะคะ อยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ วันนี้ก็จะพามาชมรถ Honda HR-V นะคะ คันนี้ได้เป็น HEV ด้วยนะคะ รถปี สองพันยี่สิบสาม กับเลขไมล์หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ ใครสนใจนะคะสำหรับรถ ห้า ประตูที่น่าสนใจคันนี้นะคะ ได้รถปี สองพันยี่สิบสาม ด้วย ส่วนราคานะคะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเองนะคะ รายละเอียดของตัวรถเดี๋ยวเก็บพาชมรอบคันกันเลยนะคะ ว่าคันนี้จะสวยคุ้มค่าคุ้มราคาแค่ไหนเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ บอกได้เลยว่าคุ้มมากๆ เพราะเป็นรถปีใหม่เลขไมล์น้อยๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดของตัวรถกันเลยนะคะ มาเริ่มกันที่ด้านหน้าของตัวรถนะคะ ด้านหน้าของตัวรถมาดูโคมไฟกันนะคะโคมไฟสวยๆใสๆเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยของสะเก็ดหินใดๆ ไม่มีร่องรอยการถูกชนใดๆแน่นอนนะคะ ด้านหน้านะคะ ตัวกันชนด้านหน้านะคะ เป็นแบบแบล็กกิวนะคะ โลโก้ยังอยู่ครบๆเลยสำหรับ Honda คันนี้นะคะ แล้วเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันมากๆนะคะ คันนี้ได้สีขาวมุกด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ใครสนใจเข้ามาชมรถตัวจริงก็สามารถเข้ามาชมรถได้ มาทดลองขับมาดูห้องเครื่องยนต์กันนะคะ คันนี้เป็น HR-V หนึ่งจุดห้า อี อี HEV นะคะ รถปี สองพันยี่สิบสาม กับเลขไมล์ สี่หมื่น เท่านั้น ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ จัดไฟแนนซ์แบบฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ มาดูในส่วนของล้อ ล้อได้เป็นล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กจากโรงงานเลยนะคะ หล่อๆเท่ๆให้มาแบบนี้ยางได้เป็นยาง Bridgestone นะคะ แล้วตัวกระจกรถทุกบานนะคะ เป็นกระจกเดิมจากโรงงาน Honda เลย โลโก้ยังอยู่ชัดๆเลยนะคะ นี่คือข้อดีนะคะ ตรงที่เราดูกระจกตรงนี้บ่งบอกได้เลยว่ารถไม่เคยโดนชน ไม่เคยโดนเปลี่ยนกระจกมาแน่นอนนะคะ แล้วกระจกรถทุกบานนะคะ เป็นกระจกของ Honda เลยนะคะ ติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ แล้วรถคันนี้นะคะ ใช้งานน้อยมากๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านในฝั่งผู้โดยสารนะคะ มาดูแผงข้างประตูกันก่อนเลย เป็นพลาสติกขึ้นรูปนะคะ สีดำ ตัวเปิดกระจกเป็นแบบไฟฟ้าทั้งหมดชุดลำโพงมีให้พร้อมเลยนะคะ ซึ่งออปชั่นของรถปีใหม่ๆนะคะ เขาก็จะให้มาเยอะเช่นกัน ซอกเสาหน้าตรงนี้นะคะน็อตทุกตัวไม่เคยขยับเขยื้อนแน่นอน ซีลยางเดิมๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะ โครงสร้างเดิมทั้งหมด มาดูซอกเสาบี หัวน็อตเดิมๆเลยนะคะ แผ่นเพจต่างๆ ยังอยู่ครบๆเลยนะคะสำหรับแผ่นเพจ ทุกอย่างนะคะเป็นคอนเป็นโครงสร้างเดิมทั้งหมดเลยนะคะ มาดูด้านในนะคะ คอนโซลด้านหน้ากว้างขวางมากๆนะคะ จอทัชสกรีนมีให้พร้อมเลยนะคะ ระบบแอร์เป็นแบบออโต้มานะคะ แล้วเกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้ ระบบเบรกเป็นแบบไฟฟ้านะคะ คันนี้ได้เป็น HEV ด้วยนะคะ เบาะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะ เบาะหนังสีดำนะคะ แล้วเป็นเบาะแบบทรงสปอร์ตสปอร์ตรองรับสรีระได้ดีนะคะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆนะคะ เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ สอบถามเกได้เลยนะคะ ตอนนี้จัดจัดไฟแนนซ์ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดหกเก้า เท่านั้นนะคะ มีโปรโมชั่นพิเศษให้กับทุกท่านแน่นอน และคันนี้นะคะ ด้านหลังแทบไม่ได้ใช้งานเลยนะคะ เบาะได้เป็นเบาะหนังสีดำแทบไม่ได้ใช้งานเลยนะคะ ทำความสะอาดแบบง่ายๆแล้วเบาะไม่มียุบเลย เห็นไหมคะ ไม่มีร่องรอยการใช้เลย แล้วด้านนี้นะคะ ก็จะได้แอร์ตรงกลางมาด้วย อืมมีที่วางแก้วที่ชาร์จแบตให้พร้อมเลยนะคะ กว้างขวางมากๆ สำหรับคันนี้นะคะ เป็น เอช อี วี นะคะ รถประหยัดน้ำมันอีกรุ่นหนึ่งเลยนะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม ใครสนใจนะคะ คันนี้จัดไฟแนนซ์แบบฟรีดาวน์ได้นะคะ อยากซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็สามารถสอบถามเกได้นะคะ สอบถามข้อมูลในการออกรถได้เลย และเป็นรถปี สองพันยี่สิบสาม รถปีใหม่ๆนะคะ เป็น เอช อี วี ที่มีความประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ รถยอดนิยมเลยเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะคะ ห้องเก็บสัมภาระ นี่ เบาะสามารถพับได้นะคะ พับได้ custom ได้วางข้าววางของได้เยอะเลยนะคะ เป็นรถอเนกประสงค์อีกรุ่นหนึ่งนะคะ ที่น่าสนใจมากๆนะคะ ราคาดีด้วยนะ ประหยัดกว่าป้ายแดงหลายแสนนะคะ ดูโครงสร้างเดิมนะคะ หัวน็อตเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ รถไม่มีประวัติการถูกชนใดๆแน่นอนนะคะ ลูกค้ามั่นใจได้เพชรยนต์คัดแต่รถเกรด เอ มาให้นะคะ แล้วคันนี้นะคะมีประวัติเช็คศูนย์ตลอดเลยนะคะ ลูกค้าสามารถเข้าที่ศูนย์ Honda ทุกสาขาได้เลยนะคะ บอกได้เลยว่าได้รถสวยๆ โครงสร้างเดิมๆ ราคาสุดคุ้มๆ แบบนี้นะคะ จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์สามารถทำได้เช่นกันนะคะ กระจกด้านหลังเขาไล่ฝ้าให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ คันนี้เซ็นเซอร์หลังได้มา สอง จุดเลยนะคะ ถือว่าได้รถปีใหม่ที่ราคาคุ้ม เพราะว่าประหยัดกว่าป้ายแดงหลายแสนนะคะ แล้วยิ่งเป็นระบบแบบ เอช อี วี นะคะ ประหยัดน้ำมันมากๆนะคะ รถทุกวันนี้นะคะ เก๋เห็นใช้ในท้องถนนเยอะมากเลย ตัว เอช อาร์ วี นะคะ รุ่นนี้เลยนะคะ แล้วราคาประหยัดประหยัดแบบนี้นะคะ เก๋แนะนำเลยเอาคันนี้ไปใช้งานกันเลยนะคะ มาดูในฝั่งของผู้โดยสารฝั่งนี้ กว้างขวางมากนะคะ เบาะที่เป็นเบาะหนังรอบคันเลยนะคะ คุมโทนสีดำนี่นะคะ ดอกเบี้ยตอนตอนนี้นะคะ เริ่มต้น สองจุดหกเก้า เท่านั้นนะคะ ลูกค้าซื้อคันนี้ไปคือน้องๆป้ายแดงคุ้มค่าแน่นอนนะคะ มีโปรโมชั่นพิเศษตอนนี้เลยนะคะ ซื้อรถกับเก๋วันนี้นะ เก๋มีโปรโมชั่นพิเศษให้นะคะ จะมีเติมน้ำมันเต็มถังให้ เดี๋ยวเก๋เปลี่ยนยางปีใหม่ให้ด้วยนะคะ มาดูในส่วนของฝั่งคนขับนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction push start มีให้พร้อมออปชั่นคันนี้ให้มาเยอะมากๆนะคะ จอทัชสกรีนกล้องถอยหลังก็มีให้นะคะ คันนี้ระบบเบรกมือเป็นแบบไฟฟ้านะจ๊ะ แล้วเบาะได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับด้วยนะคะ เบาะหนังสีดำนี่นะคะ เบาะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ตัวปรับเบาะเป็นแบบมือยกมาแบบนี้เลยนะคะ แล้วแผ่นเพจต่างๆนะคะ ลูกค้าค่ะให้มาครบๆเลย ซอกเสาบีนี่ หัวเสา ซอกเสาบีนะคะน็อตทุกตัว ไม่เคยขยับเขยื้อนเลยนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ สามารถเข้ามาชมรถตัวจริงได้นะคะ รถตัวจริงจอดอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ ที่สาขาหนึ่งนั่นเองนะคะ สามารถเข้ามาชมรถตัวจริงได้ เดี๋ยวเก๋พาไปดูห้องเครื่องยนต์กันนะคะ ตัวเปิดห้องเครื่องยนต์อยู่ด้านล่างนี้นะ นี่ด้านหน้า ไปดูห้องเครื่องยนต์กันนะคะ มาดูกันต่อนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะคะ ห้องเครื่องยนต์สะอาดสะอ้านมากนะคะ นี่เลยนะคะ ให้ดูโครงสร้างเดิมกัน มาดูหัวน็อต หัวน็อตเดิมๆนะคะ แผ่นเพจต่างๆนะคะ ยังอยู่ครบๆเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ ดูซีลยางเดิมๆเลย เม็ดอาร์ตเดิมๆนะคะ นี่คือโครงสร้างเดิมทั้งหมด รถคันนี้ไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะคะ แล้วก็ให้ดูหัวน็อตนี่นะคะ จะเป็นโครงสร้างเดิมเลยนี่ให้ดูกันลึกๆเลยนะคะ หัวน็อตเดิมๆกันแบบนี้ ใครสนใจคันนี้นะคะ สอบถามข้อมูลเก็บเพิ่มเติมได้เลยเนี่ยเก๋ให้ดูนะคะ สดๆเลย เป็นห้องเครื่องยนต์ที่สะอาดสะอ้านไม่มีร่องรอยรั่วของน้ำมันเลยนะคะ ก่อนรับรถทำสปาด้านนอกด้านในให้อีกนะคะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะคะ ดูแลทุกอย่างให้พร้อมใช้งานเลยนะคะ ท่านไหนสนใจนะคะ สอบถามเก๋ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ก็คือได้ราคาพิเศษมากๆ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ได้รถปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยนะคะ ให้ดูโครงสร้างรถเต็มๆคันนี่นะคะ รถน่าใช้แล้วก็เป็นรถปีใหม่เลขไมล์น้อยๆด้วยนะคะสำหรับคันนี้ถ้าใครอยากมาชมรถตัวจริงมาทดลองขับก็สามารถเข้ามาดูได้นะคะ สำหรับคันนี้นะคะจะเป็น Honda HR-V นะคะ เป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า อี เป็น HEV ด้วยนะคะ ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ไมล์การใช้งานคันนี้อยู่ที่ สี่หมื่น กิโลนะคะ แล้วได้รถปี สองพันยี่สิบสาม จัดไฟแนนซ์แบบฟรีดาวน์คันนี้จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะคะ ประมาณนี้เลย รายได้อยู่ที่ สอง สามหมื่น นะคะ ขอ สามหมื่น ออกคนเดียวไม่ต้องค้ำเลยนะคะ สุดคุ้มเลยเพราะหนึ่งนะคะ น้องๆป้ายแดงด้วยรถคันนี้นะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม ใครสนใจคันนี้สอบถามข้อมูลเก็บเพิ่มเติมได้ อยากจัดไฟแนนซ์นะคะ หรืออยากซื้อสดก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ลูกค้าสามารถจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านได้เลย เกมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะคะ ประจำอยู่ต่างจังหวัด แล้วก็จะวิ่งเซ็นเอกสารให้กับลูกค้าออกรถได้ทุกอาชีพด้วยนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากแน่นอนนะคะ ถ้าสนใจคันนี้นะคะ สอบถามโทรหาเก๋ได้เลยเบอร์ด้านล่างนะคะ สามารถ add friend กันได้นะคะ วันนี้ต้องขอบพระคุณสำหรับการรับชมมากๆนะคะสำหรับคันนี้คุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะคะ ซื้อรถมือสองทั้งทีต้องซื้อกับบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือนะคะ บริษัทเพชรยนต์เปิดมา ยี่สิบห้า ปีแล้วนะคะ มีลูกค้าอยู่ทั่วประเทศเลย บางท่านไม่เคยเห็นรถตัวจริงด้วยซ้ำนะคะ ตัดสินใจซื้อเลยเพราะว่ามั่นใจในเพชรยนต์นะคะ สนใจคันนี้รีบติดต่อเก๋เพชรยนต์ได้เลยนะคะ มาดูรถมาทดลองขับกันได้นะคะ คันนี้สุดคุ้มแน่นอนนะคะสำหรับ Honda HR-V หนึ่งจุดห้า อี HEV นะคะ รีบทักหาเกดได้เลยราคาสุดประหยัดเป็นน้องๆป้ายแดงด้วยนะคะ วันนี้เกดต้องขอบพระคุณสำหรับการรับชมขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าของเกดแน่นอนนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ